มาเลยครับวันนี้เราจะมาลองเกมใหม่ pg กันครับยากุซ่าเป็นเกมจาก เจ้าพ่อดังของญี่ปุ่นครับ ตัวนี้ดึงมาจาก ญี่ปุ่นของแท้เลยนะฮะ มาดูกันว่าวันนี้ เราจะบวกหรือไม่ครับ ยากุซ่าเกมนี้รู้สึกว่าจะโหดมากๆเลยครับกับทีมและกราฟิกที่ให้มา อัปเดตมาใหม่สดๆร้อนๆครับแบบนี้ครับนี่ฮะ คูณสามเข้าไปเลยครับ เราลองมาปั่นเล่นๆดูกันครับว่าจะได้ไหม ยากุซ่าเกมนี้ครับนี่ ช็อตอยู่ช่องไหนเราก็จะได้เงินคูณขึ้นไปเลยครับจะจำช่องไหนครับสามช่องก็จะคูณแบบนี้ครับถ้ามีการช็อตเบิ้ลขึ้นมานี่ รับเงินรางวัลเข้าไปเลยนะฮะ อย่างเกมนี้มี scatter ด้วยนะครับ มาแล้ว scatter ลุ้นตัวที่สามครับ ไม่เข้าไปกันต่อนะฮะ เปิดโหมด free spin เทอร์โบใส่เข้าไปครับ แบบนี้เกมนี้ครับยากุซ่าเขาชื่นชอบกับความเร็วแบบ ฟันดาบ ซามูไรแบบโหดๆอยู่แล้วฮะ ปั่นแบบพึบพับพึบพับกำไรเด้งๆเข้าไปแบบนี้ละ รอลุ้น scatter เข้ามาตัวที่สามอีกครั้งครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ นี่เราได้ตัวคูณมา ช็อตทีสามสี่ช่องแบบนี้คูณมาอย่างนี้ก็สวยสิครับ ปัญหาตัวคูณมาครับตัวนี้เพิ่งเกิดเกมใหม่มา เป็นยังไงกันครับ ทุกคนเข้าไปเล่นกันหรือยัง แนะนำพี่ๆครับเข้ามาดูกันได้ครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ฟัง นี่ scatter เข้ามาแล้ว แต่ก็ยังไม่แตกนี่แตกทั้งหมดห้าแถวแบบนี้ก็คูณกันเข้าไปเลยครับ นี่ตัวยากุซ่าใส่สูทผูกไทนี่จะมาพร้อมกับตัวคูณเสมอนะฮะ จดจำเอาไว้เลยนะ นี่รับเหรียญตัวญี่ปุ่นเข้าไปครับเป็นเหรียญญี่ปุ่นครับ มาพร้อมกับอาวุธของยากุซ่า มาโอเคครับ scatter เข้ามาแล้วสามตัว
やるしかねえ。
รับไปสิบสอง free spin มาลุ้นกันเลยฮะ นัดนี้มามาเต็มแถวอีกเอาหูย ยากุซ่ามาโอ้โห เมื่อกี้มาอย่างโหดครับสองสามแถวเลย นี่ สวยคูณเป็นโอ้โหสิบแปดเข้าไปแล้วครับพี่ๆมาอีกครับยากุซ่า สอง free spin สุดท้ายเป็นยังไงมาดูกันครับพี่ๆนี่ โอ้โหคูณสามสิบเก้าเข้าไปเลยครับโอ้โห โหดสุดๆครับโอ้โหยังมาอีกเรื่อยๆครับ
俺にかなう わけがない。
big win เข้าไปครับ ใน mega win เข้าไปครับ
俺の刀には
โอ้นี่เกียวซาวิวะ
情けはない。
กดสั่ง สวยงามครับโอ้โห
見事だ。
free spin เข้าไปสี่สี่ห้าห้า อัดไปต่อกันได้ครับพี่ๆสนใจครับเข้าไปเล่นกันเลยครับเกมมาใหม่สุดโหดยากุซ่าครับ นี่โอ้โหแต่โคตรดี รับอีกแล้วครับเงินรางวัล
雑魚が俺に勝てると思うな。
big win ปั่นแค่เล็กแค่น้อยไว้นี้ครับไม่กี่นาทีเราก็บวกกันง่ายๆไปเลยครับ สนใจเข้าไปเล่นกันเลยครับพี่ๆครับ ยากุซ่าครับเกมมาใหม่สุดมัน อืมคูณสองเข้าไปครับนี่ ยิ่งคูณแล้วยิ่งคูณอีกเข้าไปครับ